ฮะ เป็นหมาเหรอปอกมะพร้าวเป็นนี่เป็นหมาหรือเป็นลิง สรุปเป็นหมาหรือเป็นลิง ฮะ นี่ โอ้โห ปอกมะพร้าวจ้า อ้าวปอกใหม่ปอกใหม่เร็ว นี่ปอกมะพร้าวเร็ว เออปอกมะพร้าว อืม โอ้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  ฟันจะเหยินไหมเนี่ย <laughs> ฟันจะเหยินไหมเนี่ยโป้ ฟันยิ่งเล็กๆอยู่ด้วย